สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เฮียป๋องก็ ยังเป็นผลไม้ ผักในสวนนะครับเฮียป๋องอยู่นะครับ วันนี้เฮียป๋องจะมาทำเป็นเมนูอะไรเดี๋ยวติดตามชมนะครับ วิธีซอยหอมนะครับไม่ต้องซอยก่อนนะครับมันจะเหม็นลมเวลาเราจะทานแล้วก็ เราจะออกโต๊ะเราก็ค่อยซอยครับผม ซอยแป๊บเดียวครับ เนี่ยครับดูเฮียป๋องซอยให้ดู เนี่ยแป๊บเดียว5 หัว เวลาซอยโต๊ะจีนเนี่ยซอยเป็น10 โลเลยครับ เสร็จแล้วครับ5 หัว ซอยตะไคร้นะครับซอยให้มันทีๆนะครับ ถ้าเกิดมันต้นเล็กก็ซอยให้มันเฉียงเฉียงหน่อยจะได้ดูใหญ่ แล้วก็ซอยดูจะให้มันออกสีเขียวมากให้มันเอาสีม่วงนะครับมันจะมีความหอมอยู่ตรงสีม่วงๆถ้าเอาสีเขียวมาเยอะเนี่ยมันจะเป็นใยกากใยความหอมมันจะไม่มี ซอยเนี่ยซอยให้ถี่ๆนะครับ แล้วก็ไปขยำมันก่อนฉีกเสร็จแล้วต้องขยำขยำให้มันออกกลิ่นออกรสเปรี้ยวนะครับ โอเคครับ ครับเครื่องปรุงนะครับ ก็มี นี่น้ำกระเทียมดองพริกน้ำปลา พวกนี้อย่างละ1 ช้อนหมดเลยครับ1 ช้อนโต๊ะนะครับน้ำตาลน้ำมะนาว แล้วก็อันนี้2 ช้อนโต๊ะตะไคร้หอมแดง พริกก็1 ช้อนโต๊ะแล้วก็มีหมูกรอบแล้วก็มียอดติ้วยอดแต้วเนี่ยครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะมายำแบบใบชาเลยทุกอย่างแบบใบชาเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับ น้ำตาล น้ำมะนาว น้ำกระเทียมดอง น้ำปลา พริก เดี๋ยวผมจะใส่พริกแห้งไปหน่อยนะครับเพื่อความ แซ่บเวอร์ครับ ตะไคร้ เมื่อกี้หอมแดงนะครับ ตะไคร้กับหอมแดงนี่เท่ากันครับ อย่างละ2ช้อนโต๊ะครับ ที่เหลืออย่างละ1ช้อนโต๊ะจำง่ายๆ ผมใส่ พริกเข้าไปประมาณ ครึ่งช้อนโต๊ะครับ เอาไป1เลยดีกว่า ให้แซ่บหน่อยวันนี้ขอแซ่บๆหน่อย แล้วก็คนน้ำเนี่ยให้เข้ากันนะครับให้น้ำตาลละลาย ให้น้ำตาลละลาย ขอช้อนหน่อยครับ ขอช้อนโต๊ะหน่อยแล้ว กับเปรี้ยวๆเค็มๆแล้วนะเดี๋ยวผมจะตัดเปรี้ยวไปนิดหนึ่ง สักครึ่งช้อนชานะครับ เผื่อความเปรี้ยวของ ความเค็มจากหมูและความเปรี้ยวจาก ใบติ้วใบแต้วนะครับผมเอาหมูใส่เลยนะครับ ใบใส่นะครับ อันนี้เอาใบแก่หน่อย จะได้เปรี้ยวเยอะขึ้นมาหน่อย ใบอ่อนไม่รู้ใครเก็บไปหมดแล้วเหลือแต่ใบแก่ๆหมูเพียบเลยนะครับวันนี้ กลิ่นขึ้นมาเลยนะครับกลิ่นเปรี้ยวของใบแต้วนะครับ ใบแต้วยำหมูกรอบโอ้โหวันนี้ใบแต้วเยอะไปหน่อยครับ เดี๋ยวผมลองชิมดูหน่อยนะ ชิมมันติด ใครได้เดี๋ยวไปดูกันครับ เดี๋ยวไปดูกันจัดจาน สวัสดีครับท่านผู้ชมนี่ไงครับมาแล้ว ยำหมูกรอบนะครับใบแต้วนะครับวันนี้เป็นยำหมูกรอบใบแต้วที่เราได้มาจากสวนนะครับ ก็มาจัดจานสวยๆนะครับเดี๋ยวลองชิมให้ดูนะครับ วันนี้ลาคุณหลานมาทานด้วยมาวินลองกินดูยำอันนี้เด็กก็กินได้นะครับ ปกติไม่ค่อยชอบผัก เป็นไง
อร่อยครับ
ไง
อร่อย
อร่อย อร่อยพูดดังๆพูดดังๆเอออร่อยอร่อย
อร่อยครับ มีความเปรี้ยว แล้วก็เค็มๆ แล้วก็เผ็ดนิดหน่อย
เผ็ดนิดหน่อยกินได้ไหม กินได้อร่อยนะ แล้วไงแล้วไง แล้วไงบอกยังไงต่อ
อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe ด้วยนะครับ
โอ
บ๊ายบาย
้ ครับ